1 กิโล ปลาเก๋าสดๆจ้ะ เกาะยาวใหญ่นะคะ ที่นี่เกาะยาวใหญ่นะ สวัสดีค่ะ วันนี้ Weekend by Koy นะคะ พาทุกคนมาเที่ยวที่เกาะยาวใหญ่จังหวัดพังงานะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูธรรมชาติต่างๆของเกาะยาวใหญ่นะคะ ตอนนี้เรากำลังนั่งรถไปที่พักอยู่นะคะทริปนี้จะพาทุกคนดูเกาะยาวใหญ่ เดี๋ยวเราจะเช่ามอเตอร์ไซค์ขับรอบเกาะยาวใหญ่ดูสิว่าเกาะยาวใหญ่มีอะไรน่าเที่ยวบ้างนะคะ ตอนนี้เราถึงที่พักแล้วนะคะ นี่นะคะ โรงแรมสันธิยาเกาะยาวใหญ่นะคะ นี่ Welcome to สันธิยานะคะ เดี๋ยวมาดูวิวของโรงแรมสันธิยากันนะคะ กันเลยค่ะ ชึบชึบชึบ หากใครมาพักเกาะยาวใหญ่นะคะ แนะนำเป็นโรงแรมสันธิยาที่นี่เงียบสงบ และพนักงานบริการดีมาก แต่ทริปนี้เราจะพาชมรอบๆเกาะยาวใหญ่ เดี๋ยวเราจะเช่ามอเตอร์ไซค์นะคะ แล้วก็เว้นกันเลยค่ะ ว่าเกาะยาวใหญ่มีอะไร จุดเด่นของขายของที่ต้องซื้อที่เกาะยาวใหญ่มีอะไรบ้างนะคะ นี่คือวิวสระว่ายน้ำนะคะ ของโรงแรมสันธิยาเกาะยาวใหญ่ค่ะ โอเคนะคะ วันนี้เราพามา เว้นนะคะ
Find here map.
เว้นรอบเกาะยาว นี้เริ่มต้นกับการใส่น้ำมันนะคะ นี่นะคะ วิธีการใส่น้ำมันนะคะ แล้วเกาะยาวใหญ่มีที่ไหนน่าไปบ้าง
แหลมหาดเนี่ย
แหลมหาดมีอะไรเอ่ยที่แหลมหาด
มันมีแหลมหาดสวย หาดจะสวย หาดจะแบบที่นั่นอ่ะก็จะไปกันเยอะไปนั่งเล่นอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ย
โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะพาไปแหลมหาดก่อนนะคะ อันนี้คือตามทางนะคะของเกาะ เนี่ย สวัสดีค่ะ ได้ไหมปลา
ตัวเดียว
ฮะ
ได้ไม่ถึงได้ตัวเดียว
อู้ มีปลาเยอะเลย นี่ปลาชิงช่างไหมนี่
แล้วเล็กคุณ
ปลาเล็กโคน นี่เขาเรียกฮาดไรไอ
เละจาก
พันไรนะฮะ เล็กจาด
โละโละ
โลจาดโลจาด
จากโกอาโกโจอาโกจาก
โลจาก โจอากอจาก โลจากซึ่งว่ายน้ำได้ไหมตรงนี้
ได้ครับ
ว่ายน้ำได้ด้วยโดดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไป
It's very nice. ตอนนี้นะคะคือเราขับไปเรื่อยๆจนถึง เส้นที่ไปไม่ได้นะคะของแต่ละจุดกันเลยนะคะไม่มีใครเลย เดี๋ยวไปกันต่อนะคะ
Fisherman Village.
อันนี้เป็นหมู่บ้านชาวประมงนะคะของเกาะยาวใหญ่ มาดูกันนะคะ It's the end there. ลงไปดู ว่าเขาได้อะไรกันมานะคะ
ปลาปลาปลา
โอ้ยเขาได้ปลากันมา ดีจ้าได้ปลาอะไรบ้างเออ
กาวมังอะไรมังไปถ่ายรูปไป
ได้
ไปถ่ายรูปไป
ได้เก๋า ว้ายปลาเก๋าปลาเก๋าถึงไทยเลยอะไรอะ เราจะสร้างความลำบากให้ร้านอาหารที่เราจะไปกินเป็นอย่างมากเราจะพาซีฟู้ดไปเอง <laughs> Oh my god หมึกนะคะสดๆเลยหมึกสดๆโอ้ สดมากสดมากเลย
ไม่ได้เอาไปให้แต่มึงมาเอาเอง
สดมากๆเลย เพลินทริปนี้มากัน2คนนะคะไม่รู้จะกินอะไร คือแบบว่าซื้อไปไม่ได้กินไม่หมด1 กิโล ปลาเก๋าสดๆ
จ้ะ
เก๋าสดๆนะ
ไม่มีแบงค์ไม่มีตังค์ทอน
โอนได้ โอนโอนอุ้ยตายดิเลยละ
Stop, hè?
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งท่าเรือนะคะ Here นี่คือแผนที่ของเกาะยาวใหญ่ นี่จะบอกว่ามันใหญ่สมชื่อจริงๆ เราขับมาเมื่อยหมดเลย นี่ไงปลาเก๋า โอ้ได้มีกระชังกุ้งมังกรด้วยอ่ะ อยากไปอ่ะ เกาะยาวใหญ่ใหญ่นะคะ คิดว่าจะขับมอเตอร์ไซค์แค่แบบว่าไม่ไกลมากแต่เนี่ยขับมาถือว่า นานนานมากเมื่อยหมดเลย น่าจะเป็นหาดนั้นนะที่เราจะไปหาดด้านหน้าลิบๆนู่นนะคะเราลองไปดูว่าเราลงไปได้หรือเปล่า อย่าล่วงนะคะ <laughs> ตอนนี้ โอ้ เราจะไปตรงที่ทะเลมันแหวกนะคะ แล้วเราก็ขับรถมอเตอร์ไซค์เข้าไป ให้มันถึงจุดที่เราสามารถเดินไปถึง ทะเลแหวกได้ มาละมาละ เราชอบต้นไม้แบบเนี้ย คือตอนนี้น้ำมันลดทำให้เราสามารถเดินได้นะคะ ตรงนี้คือตอนนี้ก็ยืนอยู่ที่เกาะยาวใหญ่ด้านหน้าตรงนู้นตรงนู้นเลยนะคะ ที่มือก้อยตรงนู้นนะคะ ที่เห็นเป็นภูเขานั่นน่ะคือเกาะยาวน้อย เดี๋ยวน้ำจะลดลงเยอะกว่านี้นะคะ และเราสามารถเดินได้ถามว่ามันจะเดินข้ามได้เลยไหมไม่นะคะ เพราะว่าจุดเรือมันยังต้องผ่านอยู่นะคะ มันก็จะมีร่องน้ำให้เรือวิ่งอะเนาะแต่น้ำตอนนี้ถือว่าลดมากเนี่ย โอ้ยมีปูด้วย มีปูมีปู เราจะเดินไปช้าๆช้าๆโหไม่ช้าแล้วแหละเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมคะ ว้ายปูขยับเยอะมากเลยอะ ยาวใหญ่นะคะ ที่นี่เกาะยาวใหญ่นะ และเรามาทานข้าวกันที่บ้านริมน้ำนะคะ บ้านริมน้ำถึงแล้ว
What are you cooking? Deep fry. Deep fry.
น้ำปลาก็ได้
เอาตัวเลยนะ
Deep fry with the fish sauce.
หรือว่าสามรสดีราดพริก
Deep fish sauce ก็ได้
พริกซอสเป็นปลาทอดปลานะ
ปลาทอดน้ำปลา
ต้องตัวเลย
จ้ะทั้งตัวไปเลย
ได้ครับ
นี่คือร้านที่เรามาทานข้าวเนาะ นี่นะคะมาแล้วนะคะปลาเก๋าเมื่อกี้ เราสั่งเป็นเมนูทอดน้ำปลานะคะแล้วก็ข้าวผัดสับปะรด แล้วนี่ผัดฉ่าซีฟู้ดนะคะ ที่นี่วิวหลักล้านค่ะ วิวของทะเล เกาะยาวใหญ่ เดี๋ยวเราขอตัวทานข้าวก่อนนะคะ เรากำลังขับกลับโรงแรมนะคะและฝนก็ตก <laughs> สู้เว้ย
Hey, the rain was painful in the face.
Yeah <laughs> raining raining นะคะ
You have to call the guy.
จบทริปเกาะยาวใหญ่แล้วนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจ Weekend by Koy และก็ช่อง YouTube Weekend by Koy ด้วยนะคะ เดี๋ยวทริปหน้าจะไปไหนฝากติดตามด้วยค่ะ บ๊ายบายไปแล้วนะคะ เกาะยาวใหญ่นะคะ ที่นี่เกาะยาวใหญ่นะ